สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยแล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ ก็ก่อนอื่นนะเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับพี่ท่านไหนสนใจ รายการพระองค์ไหนนะคะ ก็โทรเข้ามาหรือทักไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ อ๋อเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นพระ จอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ นี่เนื้อพระ ผิวมันมันแบบนี้เลยนะคะพี่นะ พระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดมาที่รายการแรกเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ใครสนใจก็ ทักหรือว่าแอดไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ช่องหนูขายพระไม่แพงนะ พระสวยในราคาไม่แพงต้องพูดอย่างนี้นะคะ พระหลักร้อยก็มีนะคะพี่นะ พระหลักร้อยก็มีนะ แต่ว่า จะจะถูกใจหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วน รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลาน รายการนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ ขี้ตาสีชายนะ เราจะเห็นรอยประกบด้านข้างนะคะ ชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ คราบเก่านะคะ เต็มองค์นะคะ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลวดลายของจีวรคมชัดลึกนะคะ ถัดมาเป็นรายการพระนางพญานะคะ พิมพ์เข่าตรงนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ อือหือ เราจะเห็นเม็ดแร่นะคะ นี่เต็มองค์เลยสวยนะคะสำหรับรายการนี้ โอ้โห เห็นเม็ดแร่นะคะ เต็มองค์เลย สวยงามนะคะ เม็ดแร่ชัดเจน ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ ใครสนใจก็ทักทายกันมานะคะ พี่นะ โอ้โห สวยจริงนะ รายการถัดมานะคะ รายการถัดมาเป็นพระสมเด็จนะคะพิมพ์ฐานแซมลงรักปิดทองนะคะ พระเกศนะคะรายการนี้พระเกศทะลุซุ้มนะคะ เกศทะลุซุ้มนะพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะพิมพ์ฐานแซม โอ้โห ผิวท่านสวยนะคะรายการนี้นะด้านหลังก็เป็นแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ มีคราบกุความเก่านะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระอ่ารายการนี้หนูลงไว้เป็นคลิปเรียวหน้าช่องนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่นะเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้มีพระสมเด็จหลากหลายรายการนะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะหนูมีคลิปอีกนะ ช่วงบ่ายเดี๋ยวหนูลงน่าจะเป็นพระเลี่ยมทองนะคะวันนี้นะ โอ้โห เราจะเห็นเม็ดแร่นะคะแล้วก็ ดอกขาวๆนะคะขึ้นเต็มองค์เลยนะคะดอกขาวๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ลงรักปิดทองเช่นเดียวกันนะคะผิวสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะบอกเลยนะพระพระสมเด็จช่องหนูนะคะสวยๆนะ เอาจริงๆลูกค้าอยากได้พระแบบเนี้ยสวยๆเนี่ยราคาหลักร้อยนะ ไม่มีนะคะซื้อมาก็ไม่ได้แล้วนะคะพี่นะต้องแจ้งตรงนี้นะคะ พระหลักร้อยของหนูก็มีนะคะ องค์ละสี่ร้อยสามองค์หนึ่งพันพี่ก็ไม่ถูกใจอะนะ มีลูกค้าท่านหนึ่งทักเข้ามานะองค์ละสอง คิดว่าองค์ละสองสามร้อยนะ หนูก็คงจะ สองสามร้อยนี่หนูคงซื้อ ซื้อรับซื้อมากกว่านะคะรับซื้อมากกว่านะ มีเป็นร้อยองค์ก็รับซื้อนะคะถ้าแบบนั้นนะเอาจริง ทุนมายังไม่ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระ เกศโยนะคะหกชั้นอกตลอดนะคะ พระสวยๆขาวๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะคะ พระสวยๆนะ ขึ้นสาสนิมแดงเต็มองค์เลยนะคะพี่นะ แล้วก็มีคราบสนิมเขียวนะคะ คราบขี้เบ้านะ ของความเก่านะคะ พระมีสึกหรอบ้างนะคะ นี่ แต่สวยงามนะคะ คงความงดงามไว้นะคะ เป็น อะไรที่ดูคลาสสิกดูเก่ามากๆนะคะสำหรับรายการนี้นะ พระหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสังกจายหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อือหือ พิมพ์นี่ลึกนะคะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานเล็กน้อยนะคะ มีรอยจานเล็กน้อย รายการถัดมานะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาหลวงพ่อสวงนะ วัดชีปะขาวนะคะ ถ้าหนูจำวัดไม่ผิดนะ ถ้าใช้ให้ข้อมูลชื่อวัดผิดต้องขอประทานอภัยนะคะ ด้านหลังเป็นเส้นนะคะ เหมือนกาบหมากแบบนี้เลยนะคะ มีรอยจานนะคะ มองด้วยด้วยตาเปล่า มีรอยจานนะคะ ทั่วองค์เลยด้านหลังนะคะ ชัดเจนมากนะคะ สำหรับรายการถัดมานะคะ รายการนี้เป็นเสือนะคะ หลวงพ่อยิ้มนะ เสืองาแกะหลวงพ่อยิ้มนะจ๊ะ นี่ เนื้องาสวยๆนะ ฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะสำหรับเสือหลวงพ่อยิ้มนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ท่านเจ้ามานะคะ วัดสามปื้มนะ พิมพ์ตุ๊กตาล้มลุกนะคะ รายการนี้ ดูนะคะความ ความเก่านะ โอ้โห คาบนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ คาบเก่านะ ขี้ตะกันนะ เต็ม เต็มองค์เลยนะคะ ถัดมานะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะ <coughs> โอ้โห สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ <coughs> โอ้โห หน้าพระสวยๆ นะพี่นะ นี่ เราเจ้าของนะคะ พระเราเจ้าของนะ ถัดมานะคะ เป็นพระยอดธงอยุธยานะคะ เป็นเนื้อสำริดนะ พระสวยๆ หน้าคมๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นพระสมัยอยุธยานะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญหล่อโบราณ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ นานๆหนูจะเจอสักทีนะคะ เหรียญนี้นะ ช่วงมีจำได้นะ ช่วงเหมาพระมาใหม่ๆนะคะ โอ้โห เต็มบ้านเลยนะ ที่คุณเพชรเหมามานะ หนูก็ไลฟ์ขายไม่พอจะขายนะ ตอนนั้นนะ ปิดตาหลวงพ่อทับนะคะ วัดอนงนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อเริ่มนะคะ พระหลวงพ่อเริ่ม วัดคีรีวงการามนะคะ เกาะสมุยนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ โอ้โห วันนี้เป็นพระสายนู้นเลยนะคะ ไกลนะคะ อือหือ หน้าพระสวยนะพี่นะ พระผ่านการใช้งานนะ สภาพน่ารักนะคะ พระผ่านการใช้งาน ตาจมูกปากสึกเล็กน้อยนะคะ ตัวหนังสือถึงแม้จะสึกนะคะ แต่ว่าเรายังอ่านเห็นได้อย่างชัดเจนนะ ด้านข้างเป็นขอบกระบอกนะคะ พี่ๆนะ ส่วนห่วงเป็นห่วงในตัวนะคะ ก็จะมีคราบปิ้นนะ ยันอักขระนะคะ ชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวง พ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะ เป็นเหรียญปีศูนย์หกนะคะ หลวงพ่อเงินนะ นี่ ระหว่างผิวเหรียญนะคะ ก็จะมีเส้นขนแมวนะ วิ่งเต็มไปหมดเลยนะคะ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดมากนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูด้านข้างกันนะ นี่ เราจะพยายามส่องให้ครบทุกมิตินะคะ ส่วนขอบข้างนะคะ ก็จะเป็นเส้นขอบตัดนะ เราจะเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ อย่างชัดเจนนะ นี่ขนาดดูไม่ได้ลงกล้องนะ เนื่องจากว่า กล้องนะคะ หนูอยู่ดีๆก็ติดต่อ ส่งมา เอ่อ เหมือน อะไรสักอย่างนะ ต้องยกเลิกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ดูใหม่นะคะ แล้วก็ หน้า เหรียญเนี่ยนะคะ ตัวหนังสือนะคะ พัดยศนะคะ คมชัดลึกนะคะ จังหวัดนครปฐม สวยนะคะนี่ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เล็กนะ วัดปราสาทบุญยวาสนะคะ รายการนี้เป็นปีศูนย์หกนะคะ เนื้อขาวนะคะ เนื้อเป็นสีขาวนะ โอ้โห สวยงาม ค่ะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ท้องสี่แปดสองนะคะ ห่วงเชื่อมนะ ถึงแม้ว่าหน้าพระจะผ่านการใช้งานสึกหรอบ้างนะคะ แต่ก็ยังคมชัดลึกนะคะ นี่ แล้วก็ ห่วงนะคะ ห่วง เป็นห่วงเชื่อมนะคะ สำหรับรายการนี้นะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญน้ำเต้านะคะ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะคะ นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะเห็นขอบเป็นขอบกระบอกนะคะ ยันอักขระด้านหลังนะคะ ยังชัดเจนนะคะ แล้วก็ค่าปิ้นนะ ตรงขอบบน ก็ชัดเจนนะคะ ถัดมาพงสุพรรณหน้าแก่นะคะ รายการนี้ พระพงสุพรรณหน้าแก่ อืมเป็นรอยกดนะ ผงสุพรรณเนี่ยมีเรื่องเล่านะ ช่วงพระหนูขายใหม่นะคุณเพชรอย่างที่บอกแล้วแต่จะขายเลยหนูขายแบบขายแบบไม่รู้ราคาเลยนะคะสี่สาห้าร้อยหกร้อยก็มีนะ มีพระท่านหนึ่งตอนนี้ท่านบวชเป็นพระไปแล้วนะคะตอนนั้นเป็นฆราวาสนะลุงท่านก็เมตตานะบอกตรงๆว่าอีหนูเอ้ยราคาแบบนี้ก็หวานนะ ซึ่งตอนนั้นต้องเรียกว่าลุงนะคะคุณลุงซื้อพระหนูไปเยอะมากนะ หลังๆมาท่านก็เอ็นดูเมตตานะบอกว่าให้ดูพระสอนนะก็สอนเดี๋ยวนี้ท่านบวชแล้วนะคะ พอบวชก็ตัดทางโลกไปเลยนะก็บอกว่า หลวงพ่อบวชแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็ได้แต่อนุโมทนาบุญนะคะก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อซื้อขายกันอีกเลยนะ เป็นวัดป่านะคะหลวงพ่อท่านอยู่วัดป่านะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะรายการนี้เป็นนางพญานะคะเลี่ยมกรอบมาแล้วเรียบร้อยนะ นางพญานะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระ เป็นพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ นี่หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา หน้าพระคมลึกสวยนะคะผิววรรณะก็สวยนะ ด้านล่างนะคะนี่ จะไม่เรียบนะคะ โอ้โหพิมพ์สวยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนังนะ เนื้อผงใบลานคุกลักนะคะ พิมพ์ลึกๆคมๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆนะด้านล่างฐานก็สวยนะคะพี่นะ นี่พิมพ์ตุ๊กตานะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อเสียนโลนนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะเหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่อักขระยันต์อย่างชัดเจนนะคะ รายการถัดมาเรามากัน ที่ รายการถัดมานะคะ เกือบเกือบแถวสุดท้ายแล้วนะคะ หลวงปู่บุญนะ บอกเลยว่าหลวงปู่บุญพิมพ์นี้ลึกมากนะคะ หน้าพระสวยคมลึกนะคะ นี่มีมิติ หนูส่ององค์จริงสวยมากนะคะสำหรับรายการนี้เลี่ยมกรอบเงินด้วยนะคะ บอกราคาตรงนี้เลยนะคะ หลวงปู่บุญรายการนี้นะคะ สามพันนะคะ สามพันนี่มีรอยจานด้วยนะคะ ราคาสามพันนี้ไม่ต่อแล้วนะคะ ราคาสามพันนะ มีรอยจานด้วยนะคะ ไม่เปิดสามพันห้านะ เปิดขายเลยสามพันนะ ถ้าเปิดเผื่อลดก็จะเปิดสี่พัน สามพันห้านะคะพี่นะ อันนี้หนูเปิดราคาขายเลยนะ หลวงปู่สุขนะคะ คมๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะนี่ หลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่า ตอนนี้เราอยู่แถวสุดท้ายกันแล้วนะคะ หลวง พ่อพวงนะคะ วัดหนองกระโดนนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อพลอยนะคะ วัดบางพรมนะ ปีสองสี่หกศูนย์นะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆหลวงปู่บุญจังเลยเนาะ สวยจัง พระคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ ชัดเจนนะ ด้านหลังนะคะ ยันอักขระชัดเจนสวยงาม นี่ด้านข้างเราจะเห็นเหมือนรอยประกบเบ้านะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวง หลวงพ่อปั้นนะคะ วัดพิกุลนะ โหยันอักขระด้านหลังชัดเจนสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านข้างเราจะเห็นเหรียญนะ มีรอยขอบตัดนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ นี่ยันอักขระชัดเจน พิมพ์หน้าพระหลวงพ่อท่านคมลึกนะคะพี่นะ ปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ แข้งหมอน รายการถัดมานะคะเป็นพระ พุทธชินราชอินโดจีนครึ่งซีกโอ้โหองค์นี้สวยนะคะพี่นะ บอกเลยว่าพระคมๆลึกๆนะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่หาได้ยากนะคะบางทีเจอหน้าพระไม่สวยก็มีนะคะโอ้โหพระองค์นี้สวยมาก โอ้โห ด้านหลังมีโค้ดด้วยนะคะสองหนึ่งนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะ เนื้ออัปปาก้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญอาจารย์ฝั้นนะ นี่ รอยขอบตัดนะคะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะพระอาจารย์ฝั้น ใครสนใจรายการไหนทักทายเข้ามานะคะพี่นะเหรียญหล่อโบราณนะคะวัดศรี อ่าสักครู่นะคะ วัดศรีสวรรค์นะคะเหรียญหล่อโบราณรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้แล้วนะคะหน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เม็ดบัวด้านล่างนะคะเป็นฐานกลีบบัวชัดเจนมากนะ อ่าด้านหลังนะคะจะเป็นรอยกดพิมพ์นะรอยนิ้วมืออย่างชัดเจนนะคะ อ่า ท้ายคลิปนะคะเหมือนเดิมนะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะยุ้ยพระบ้านพระบ้านทั่วทิพย์เพชรจิตจัดให้บายยุ้ยศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ การให้อ่าให้ เพื่อเป็นกำลังใจทั้งสองช่องนะคะพี่นะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ